มากครับเล่นอย่างนี้ครับนะฮะบูคาเจตครับ ให้มาตรงกลางฟักกี้ไฟแถบก็ไปเสียบอลยังไงฮัตกี้เอาฮัตกี้น่าจะหน่วงหรือเปล่าแล้วนั่นไหลมา เกือบทำเข้าตัวเองแต่ยังนิ่งครับ40-50 ปีครับเงินไม่เคยได้ครับจังหวะนี้หลุดมาเจคอบ จะบอลยาวหรือเปล่าแล้วเจคอบยิงติดเซฟของอลิสซอนถ้าเป็นวงการมวยนี่เรียกกันว่า ไบแอนโอคอนเนอร์ครับจังหวะนี้ครับ ใช่ปะครับไม่ใช่นะคนละวงการครับแล้วบอกลูกนี้ครับมัน ค่อนข้างจะจ่ายบอลยากเพราะด้วยความที่โดน pressing เร็วครับ แต่ให้มาด้านล่างหลุดอบูคาเจนหนึ่งรอหนึ่งทีแล้วยิงเอาไฮเซ่ครับไฮเซ่ครับคุณผู้ชมโอ้เบิกสกอร์ให้มาเลเซียขึ้นนำอีกแล้วแล้วจังหวะนี้โดนหลอกหายเลยครับตาตายเลอร์ครับอ่านว่าจะไปอีกได้ประตูที่ต้องการมาแล้วครับนาบิล ให้สั้นๆครับอ้าวแล้วจะเสียบอลหรือเปล่าแล้วเจคอบยิงเอาเลยยิงก่อนของมาเลเซียครับเป็นอาบูคาเจตครับ ชาลีเคจะเซฟได้หรือเปล่าชาลีเคพุ่งไปผิดทางครับ ออกเป็นไฮเซ่ครับขออภัยแล้วจังหวะนี้เจคอบครับยิงเต็มหลอดเลยกวักมือเรียกครับกวักมือทำไมครับเจคอบกดซ้ายแน่นอนครับกดขวาเขาอ่านได้ครับโอ้ยเจคอบยิงไม่เข้า แล้ว DRTP ยิงลูกนี้ไม่ใช่ปัญหาครับเอาแล้วขึ้นนำ2-1ครับไอ้2-0ขออภัย การนี่ยิงเพื่อไล่มาครับ การนี่ยิงซ้ายก็หัวเต็มได้เอ้ยเอาหน่อยก็จุดโทษครับทีมชาติไทย และยิงโอ้ยเซฟได้ครับชาลีเคยื้อชีวิตไม่ได้ครับ อาบูยิงกลางครับ2-1ไล่มาแล้วครับไทย ยิงเพื่อหนีห่างเป็น 3-1 ครับมาเลย แล้วมาเด้ชาลีเคเซฟให้ครับแล้วยังไงครับฟุกฟิก มาเลยไล่มาแล้ว2-2ฟุกฟิกแล้วเอาแล้วครับกดดันนะถ้ายิงไม่เข้านะ มาสิมาสิโอ้ยไม่พุ่งครับชาลีเคครับ ต้องเข้าสถานเดียวครับเจม ไอ้เจมไอ้สัตว์เลยแต่ยังมี แฟรงกี้ไปเสียบอลตรงกลางครับวันนี้ก็บอกว่ากองกลางของทีมชาติไทยค่อนข้างมีปัญหาครับในการเอาตัวรอดในเกม pressing ของมาเลเซียทำให้เราคิดถึงจอจินโย่แล้วเป็นทวนเจครับยิงให้มาเลหม่งให้มาเลขึ้นนำครับ 1-0 หมายความว่าประเทศไทย นี้นะไม่ต้องเอาเลยครับลูกฟรีคิกต้องบอกว่า จะเปิดหรือจะปั่นครับโอ้เลือกที่จะให้เหรออาบูน่าจะวิ่งมาขอบอลครับและจะเล่นจังหวะเดียวครับดูทรงยกไปเสาสอง ป้าบอ้าวยกเสาแรกโอ้ยขอตัวอย่างช้างครับ โอ้อาบูนะโอ้ก็หมดเวลาครับนะในแมตช์ที่2ครับมาเลเซียก็ได้สกอร์ไปชนะไป 1-0 สกอร์รวม 2-0 ครับนั่นหมายความว่า ทีมชาติไทยครับเราจบที่รอบนี้ครับรอบชิงชนะเลิศเป็นรองแชมป์ครับของรายการเอเชียไอแลนด์เนชั่นคัพซีซั่น3ครับก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับก็ ยินดีกับมาเลเซียด้วยครับวันนี้เขาดีกว่าเกือบจะทุกอย่าง นะครับก็สู้กันต่อไปครับ